รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล ช่วงเวลาของปีใหม่นะคะ มาพร้อมกับช่วงใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเสียงที่คุณคุ้นเคยนะคะ ปีที่แล้วเราเคยพูดคุยกับท่านอาจารย์ไว้นะคะ แล้วก็ตั้งใจเลยว่าปีหน้าฟ้าใหม่เข้าสู่ศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เราจะได้มาเจอเจอกันเป็นช่วงเต็มๆนะคะ ทุกสัปดาห์ค่ะ นั่นก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รสรินทร์ ดิษฐบรรจง สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์เปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิตานะคะ ดีใจที่ได้มารายการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นี่เรามาเจอกันเริ่มต้นศักราชใหม่นะคะ
เปิดมาก็เจอเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ดีใจจัง
ตอนนี้หลายคนอาจจะยังอยู่ในช่วงของการหยุดพักผ่อนนะคะ กับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่มีความสุข แล้วก็มีเราสองคนอยู่เป็นเพื่อน เราก็ต้องมาบอกกันก่อนค่ะ อาจารย์เปิ้ลค่ะ ตลอดปีนี้นะคะ กับรายการของเราอ่านไปด้วยกัน จะเจอกับช่วงเวลานี้ รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ลนะคะ
ค่ะ <laughs> ยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ
ให้อาจารย์ลองบอกหน่อยว่าคุณผู้ฟังที่รักของเราเนี่ยจะได้เรียนรู้อะไรในช่วงเวลานี้บ้างคะ
ค่ะ สำหรับ อ่า รายการรักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ลนะคะ ด้วยความที่อาจารย์เปิ้ลเป็นครูภาษาไทยนะคะ ก็อยากที่จะมานำเกร็ดความรู้เกี่ยวกับภาษาไทยใกล้ๆตัวของเราหรือที่เราเห็นบ่อยๆ ใช้บ่อยๆเนี่ยค่ะ มาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ฝากในเรื่องของการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องด้วย โดยเราก็จะแบ่งออกเป็นหัวข้อหัวข้อไปในแต่ละสัปดาห์ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ฟังยังมีส่วนร่วมกับเรานะคะ อาจจะมีคำถามส่งมาให้อาจารย์เปิ้ลตอบก็ได้นะคะ อาจจะมีข้อสงสัยเรื่องราวเกี่ยวกับภาษาไทย หรืออาจจะไปเจอมาเจอเองในชีวิตประจำวัน หรือว่าเห็นในโลกออนไลน์ ถ้ารู้สึกสะดุดใจสงสัยอยากจะถามก็สามารถเขียนจดหมายมาหาเราได้นะคะ และหนูนิตาก็จะนำมาให้อาจารย์เปิ้ลได้ตอบคำถามคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
ได้เลยยินดีค่ะ
แต่จริงๆต้องบอกก่อนที่มาของช่วงของเราใช้คำว่ารักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล
ค่ะ
รักของเรานี่คือจะเขียนแตกต่างใช่ไหมคะ
ใช่แล้วคำว่ารักคำนี้เนี่ย อ่า ไม่ใช่รักแบบที่สะกดด้วยกอไก่ธรรมดาค่ะ จะมีตัวสอฤาษีการันด้วยนะคะ ที่แปลว่าอนุรักษ์หรือว่าช่วยกันรักษาค่ะ
ก็จะแปลได้หลากหลายความหมายเลย
ใช่แล้วค่ะ ก็จะตรงกับหัวข้อที่จะมาชวนพูดคุยกันวันนี้แหละ ให้เข้าชื่อรายการ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของการใช้คำพ้องค่ะ หลายคนจะเริ่มงงแล้ว อาจารย์เปิ้ลเข้าความเป็นหลักภาษาไทยแล้วนะคะ
<laughs>
จริงๆแล้วอยากจะให้สอดคล้องกับชื่อรายการของเราก็คือชื่อรายการว่ารักภาษาไทยใช่ไหมคะ รักภาษาไทยเมื่อกี้เนี่ยเกริ่นไว้ว่า
ค่ะ
ใช้ตัวสอฤาษีการันค่ะ มันก็จะไปเหมือนกับคำว่ารักที่แปลว่าความรักอะค่ะ คำที่มีลักษณะแบบนี้เราเรียกมันว่าคำพ้อง
อืม พ้องเสียง
ที่พี่นิตาอ่าใช่แล้วพี่นิตาน่าจะรู้จักดีใช่ไหมคะ แล้วก็คุณผู้ฟังหลายๆคนก็คงรู้จักดีเรื่องของคำพ้องค่ะ
ค่ะ
คือคำว่ารักสองคำนี้นะคะ เหมือนพี่ที่พี่นิตาพูดอะถูกต้องเลย ก็คือเป็นลักษณะของคำพ้องเสียง คือคำพ้องในภาษาไทยอะคำว่าพ้องมันแปลว่าเหมือน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็คำพ้องในภาษาไทยจะมีอยู่สองชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือคำพ้องเสียงกับคำพ้องรูปนะคะชื่อรายการของเราเนี่ยก็จัดอยู่ในประเภทแรกก็คือเรื่องของคำพ้องเสียง
อืม
ลักษณะของคำพ้องเสียงก็คือคำที่ออกเสียงเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าเขียนต่างกัน แล้วก็มีความหมายที่ต่างกันค่ะ อย่างเช่นคำว่ารักของเราสองคำเนี่ย รักที่เป็นสอฤาษีกาลัน เราอาจจะเจอในคำว่ารักษาอะไรเงี้ย แต่เราก็เขียนให้มันสั้นลงนะคะ แต่ความหมายก็คือคงไว้นะคะ แปลว่าอนุรักษ์ แปลว่าอยากที่จะช่วยกันดูแลให้ภาษาไทยของเราเนี่ยคงอยู่แล้วก็ใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะทั้งคนในปัจจุบันเด็กๆอะไรต่างๆนะคะ
อืม
ส่วนอีกคำนึงที่ออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกันก็คือคำว่ารักแบบรอเรือไม้หันอากาศกอไก่นะคะ ซึ่งแปลว่าความรักนี่แหละนะคะ
ค่ะ
ทั้งสองคำนี้ความหมายอาจจะต่างกัน แต่ว่าเราออกเสียงเหมือนกันเราเลยเรียกมันว่าคำพ้อง ทั้งสองคำนี้ก็จะมีความหมายอ่าถ้าถ้าเรามองในเชิงความหมายแล้วเนี่ยก็จะเป็นความหมายในทางที่ดีทั้งคู่เลย ก็คือทั้งอนุรักษ์แล้วก็รักเนี่ยถ้าเรารักภาษาไทยเราก็จะร่วมกันอนุรักษ์มันเอาไว้นะคะ การอนุรักษ์ในที่นี้ก็คืออยากที่จะใช้ภาษาไทยของเราให้ถูกต้องทั้งการพูดการอ่านการเขียนให้ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนถูกต้องตามหลักไวยากรณ์แล้วก็สอดคล้องกับบริบทที่ต้องการสื่อสารนั่นเองค่ะ
จริงๆหลายๆคนอาจจะคุ้นนะคะ แต่อาจจะไม่รู้ที่มาที่ไปขนาดนี้นะคะ และอย่างถ้าเกิดเป็นคำพ้องรูปล่ะคะ
ค่ะ ถ้าเป็นคำพ้องรูป พ้องแปลว่าเหมือนเมื่อกี้นี้ที่เราบอกไปใช่ไหมคะ พ้องรูปก็คือรูปเหมือนนั่นเอง
ค่ะ
รูปเขียนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าออกเสียงต่างกัน แล้วก็มีความหมายต่างกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะลองยกตัวอย่าง
อืม
เอาตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น คำว่าเพลากับคำว่าเพลา
อ๋อ ใช่ค่ะเหมือนกัน
เขียน เวลาเขียนก็คือสระเอพอพาลอลิงสระอาใช่ไหมคะ เขียนเหมือนกันเลย
ค่ะ
แต่ว่าเวลาอ่านออกเสียงเนี่ย ถ้าเราอ่านว่าเพลา ก็จะแปลว่าเวลา ช่วงเวลา เพลาใดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม
แต่ถ้าเราออกเสียงว่าเพลา
ค่ะ
เป็นคำควบกล้ำพอลอเนาะ พอลอลิงนะคะ เพลาก็จะเป็นแกนสำหรับสอดให้ล้อหมุนนะคะ
ค่ะ
มันก็จะเรียกว่าเพลานะคะ หรืออีกคำหนึ่งคำว่าสมาธิกับสมาธิเขียนเหมือนกันเลย
อืม
สอเสือ มอม้าสระอาทอทงสระอีค่ะ
ค่ะ
ถ้าอ่านออกเสียงว่าสมาธิก็คือการตั้งมั่นแห่งจิตใช่ไหมคะ การปฏิบัติสมาธิเวลาเราไปวัดทำบุญอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ส่วนอีกการออกเสียงอีกแบบนึงก็คือสมาธิก็เป็นท่านั่ง ท่านั่งที่เราแบบคูเข่าสองข้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
นั่งขัดสมาธินะคือเขียนเหมือนกันเลยนะคะ แต่เวลาออกเสียงออกเสียงต่างกัน แล้วก็ความหมายต่างกัน อันนี้เราเรียกว่าคำพ้องรูป
เราก็ต้องดูจากรูปประโยคมาก่อนด้วยว่ามันหมายถึงอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเราดูเฉพาะแค่คำอย่างเดียว คำพ้องรูปกับคำพ้องเสียงเราก็จะมองออก อย่างคำพ้องเสียงเนี่ยเราสังเกตง่ายๆว่าออกเสียงเหมือนกันไปหมดเลย อย่างเช่นคำว่ากันอย่างเงี้ยค่ะ คำว่ารักไปแล้วใช่ปะ รักแบบสฤษีกาลันแปลว่ารักษา
ใช่ค่ะ
รักแบบกอไก่สะกดอย่างเดียวแปลว่าความรักใช่ไหมคะ หรืออย่างคำว่ากัน
ค่ะ
กันเนี่ยเป็นพ้องเสียง กันเนี่ยเขียนหลายแบบมาก แต่ออกเสียงว่ากันเนี่ย กอมเห็นอากาศนอกัน ก็แปลว่ากีดขวาง ขวางทางไม่ให้เข้ามา
ค่ะ
ใช่ไหมคะ กันแบบตอเต่ากะลันกอไก่
ค่ะ
กอไก่มหันอากาศนอหนูตอเต่ากะลัน แปลว่าตัด แปลว่าโกน อย่างเช่นพิธีโสกันหรือ
ค่ะ
หรือกันที่แปลว่าคอ ก็จะสะกดด้วยกอไก่มหันอากาศ นอเนน ถอฐาน ถอฐานกะลัน
อืม
ทศกัณฐ์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กันแปลว่าคอ ส่วนถ้ากันที่เป็นนอนเนแล้วก็ทอนาบุญโทกาลัน แปลว่ากันเทศค่ะ ที่พระท่านเทศอะค่ะ เราฟังเทศเสร็จเราไปติดกันเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั้นใช้เป็นนอนเนแล้วก็ทอนาบุญโทกาลัน
ค่ะ
ส่วนการออกเสียงเหมือนกัน แปลว่าหู ก็จะสะกดอีกอย่างนึง ก็เป็นกอไก่รอหัน แล้วก็นอนเนน เป็นคำราชาศัพท์
<chuckles> เยอะมากเลยค่ะ
ใช่ แล้วก็อีกคำหนึ่งค่ะ ที่สะกดต่างออกไปก็คือชั่วกับชั่วกัน กอไก่หันอากาศลอลิงปอปอปากะลัน
อืม กอไก่ไม้หันอากาศลอลิง การันต์โอ้โฮ
นี่คือลักษณะของคำพ้องเสียงค่ะ
ค่ะ
จริงๆมีอีกเยอะเลย
กันนี่เป็นคำพ้องเสียงที่มีตัวพ้องเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ใช่เยอะค่ะ แล้วก็อีกหลายตัวก็เยอะ อย่างการนี่ก็เยอะกว่านะคะ คำว่าการ
ค่ะ
คำว่ารัฐ คำว่าพัน มี มีหลายคำมาก แล้วก็เวลาเราใช้เราก็จะใช้ อ่า ไปรวมกับคำอื่นๆ เกิดเป็นคำใหม่ในภาษาไทยใช้อยู่เยอะเลยนะคะ
อืม
อย่างคำว่าพันเนี่ยก็มีทั้งพันแบบพันธรรมดา
ค่ะ
เอาเชือกพันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผูกพัน เผ่าพันธุ์ ผิวพันธุ์ ผลิตภัณฑ์ คนละพันกันหมดเลยนะคะ แต่ว่าออกเสียงเหมือนกันค่ะ
<chuckles> นี่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าไม่ได้ใช้เขียนบ่อยๆ อาจจะงงๆได้ เอ๊ะ ผิวพรรณสะกดยังไงนะ ใช้พรรณตัวไหน อะไรอย่างงี้นะคะอาจจะเป็นไปได้ก็ต้องแบบว่าศึกษาคอยมาเพิ่มเติมกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ต้องรู้ดี
กับช่วงเวลาแบบนี้แหละค่ะ กับรักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ลนะคะ ที่จะมาเจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์
ค่ะ อาจารย์เปิ้ลอยากฝากโครงการดีๆ จากสาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะคะ ในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ อาจารย์เปิ้ลจัดโครงการอบรมเทคนิคการอ่านออกเสียงร้อยแก้วภาษาไทยค่ะ โดยมีวิทยากรนะคะ เป็นนักข่าวจากช่อง ที เอ็น เอ็น ที วี มาเป็นวิทยากรให้นะคะ ก็คือพี่นิว พลวัฒน์ผู้พิพัฒน์นะคะ ผู้ประกาศข่าวช่อง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ รายการ ที เอ็น ข่าวเที่ยง แล้วก็ ที เอ็น เอ็น Text Report นะคะ มาเป็นวิทยากรเพื่อที่จะมาบอกเล่าเทคนิคการออกเสียงภาษาไทย รวมถึงการใช้ภาษาไทยในวงวิชาชีพด้วยค่ะ ร่วมกับพี่ลูกปัดนะคะ คุณณัชยาสงวนสุข ซึ่งเป็นผู้ประกาศข่าวช่องเดียวกันนะคะ สามารถที่จะติดต่อได้ที่อาจารย์เปิ้ลได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตให้เบอร์ไว้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ค่ะ หรืออีเมลมาที่อีเมลอาจารย์เปิ้ลก็ได้นะคะ อาร์ โอ ดี เอส เอ อาร์ ไอ เอ็น ดอท ดี แอท ดี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ มาขอข้อมูลได้เลย ถ้าอยากจะสมัครก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ แล้วก็พอหลังจากตรงนี้แล้วเนี่ย ถัดไปก็จะจัดประกวดให้กับน้องๆด้วยนะคะ แต่น้องต้องเข้าอบรมก่อนในวันที่ สิบเอ็ด ก่อนนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์ประกวดค่ะ
ต้องมีข้อกำหนดไหมคะว่าอายุเท่าไหร่ยังไง
ได้หมดเลยค่ะ ตั้งแต่ระดับประถม มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย แล้วก็ระดับอุดมศึกษาค่ะ เปิดกว้างได้สำหรับน้องๆที่จะมาอบรมและประกวด แต่ถ้าใครที่อยากมาฟังอบรมรับความรู้อย่างเดียว ก็สามารถสมัครอบรมอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ค่ะ มีจัดออนไลน์ด้วยนะคะ จัดออนไลน์ในที่นี้ก็คือวิทยากรอยู่ในห้องประชุมแล้วเราก็จะมีออนไลน์ให้กับน้องๆทางบ้านบางทีมาจากต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
หลายหลาย้
มาไม่ได
ใช่หลายปีก่อนอาจารย์เปิ้ลไม่ได้จัดออนไลน์ ทุกคนก็เสียใจจากเชียงใหม่จากใต้อย่างเงี้ยเขามาไม่ได้ ตรงนี้เราก็เลยคิดว่าเออถ้าเรามีออนไลน์ด้วยนะคะ เราจะรับในที่ตั้งแค่ร้อยคนค่ะ ที่เหลือเราจะออนไลน์
ก็มีทั้ง on-site ออนไลน์ เรียกได้ว่าเข้าชมได้ทั่วประเทศ จริงๆระบบน่าจะได้เยอะอยู่นะคะอาจารย์
ค่ะ เดี๋ยวอาจจะต้องเอ่อประสานกับทางมหาวิทยาลัย ขอใช้ระบบของมหาวิทยาลัยค่ะ น่าจะรับได้หลายร้อยคน
จะได้ไปร่วมกิจกรรมดีๆนะคะ ใครที่อยากจะไปเพิ่มเติมนะคะ เปิดความรู้นะคะ กับกิจกรรมนี้ก็ไปติดตามกันได้อย่างที่อาจารย์เปิ้ลบอกไปนะคะ เดี๋ยวจะมาคอยย้ำกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ
ได้เลยค่ะ
เข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ เป็นหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ ที่เอามาฝากกันในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ วันนี้เจอกันหนแรกนะคะ ได้รู้ที่มาที่ไปและก็คำพ้องเสียงนะคะ ที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะไปศึกษาเพิ่มเติมต่อนะคะ อย่าลืมมีคำถามส่งมาเดี๋ยวให้อาจารย์เปิ้ลตอบนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์เปิ้ลมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รสริน ดิษฐบรรจง สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี